เบสเจมี thế, Abby, Paige, então, ta. ่พิงนอแบิกับมารอบห้าก็เตนะริกับนีนี่ขหน้าใหม่กตตะอิกลับนี้าวีีดต้ายขวายขวาีขวา

กาวน้าติ๊กต่อเบบี้สวีล็อกแออเดบี้รอเฮ้เบบี้กาวนาติ๊กต่อเบบี้สวีล็เกแ kiếm về đi hẳn mà tiếp tục lớp khỏe thảm thảm thả bay khỏe lên trên đấy Giúp trái tì trái anh tiếp tục đi rồi nhiều niên hỏi có thể hấp quả tiêm đi vị nhiều niên hỏi

พิชไดหรอล็อกพิชกับล็อกนีเียวนี้ถอยข้าม่ปบ้เต็มใช้สวาเตะขวาพิชขอีพิชกับนีเรียนี้บ้าเต็วเตอร์เบนเจท้ายล็กขวาเป็นขวาีขวาลุกเจลคล้นไดรอบิล็อกกลับมาล้อไป ซ้ายมีล็อกเดิรล็อกเทิร์ซ้ายที่แถว่านี่เล็กเดิร์ิ่อเชคล็ทางซ้ายด้วล็อกฮอปฮอปเดนี่หชาช้าหน่อยเล็กเดิร์ลเดนนี่พิก็หน้าเล็เดิร์ิกสองิกเทรลเดนี่เทร์ลฮอปเดิรล็อ ข้าท้หน่อล็อกเลกเบอร์เดิเคสด้นหน้าติ๊กต็อกทิฟฟลิเดีเ้ทาล่ยูล็อกดีวีไคติ๊กตอกพอนี้า้้